โยดับซ่าสวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้เราอยู่กันในเกมมือถือที่มีชื่อว่า WinterCraft Survival Forest นะท่านผู้ชมนะเคอตรึงก็ตรึงนะครับอันนี้เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดนะครับบนอ่าหน้าหนาวนะท่านผู้ชมนะเอออันนี้ก็เปิด store ไทยไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมนะอ่ะอันนี้ผมก็ต้องยกเครดิตให้คุณเจมอินดี้นะเพราะว่าผมเห็นคุณเจมอินดี้แบบว่าเขาเอามาลงนะฮะท่านผู้ชมนะเออมาเล่นนะครับก็ยกเครดิตให้นะครับท่านผู้ชมนะเออช่องคุณเจมอินดี้นะครับไปกด Subscribe กันได้นะครับ YouTube นะท่านผู้ชมนะเออเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะมาเราจะมาเล่นกันเลยนะโคตรึงโคตรึงนี่อันนี้เกมนี้มีให้เล่นทั้ง iOS แล้วก็ Android นะท่านผู้ชมนะ อันนี้เป็นการแบบว่าลากของเข้ามาใส่ซินาบากาได้เลยโอเคลากขวานเข้ามาใส่โคตรึงโคตรึงโอเคอ่ะ got it ไปเฮ้เอาดิโอเคอันนี้แคมป์ไฟใช่ไหมทำอะไรวะเดี๋ยวไปใกล้ๆดิให้ทำอะไรเหรอ get get code and cut อ๋อ cut down โอเคตรงนี้ใช่ไหมตัดต้นไม้อ๋อโอเคตัดต้นไม้ก่อนนะครับท่านผู้ชมนะนานี้บากายารุโอเคตัดต้นไม้เสร็จแล้วไปไหนต่อโอเค add fuel อ๋อ add fuel ท่านผู้ชมนะใส่เชื้อเพลิงนะครับ got it อาจารย์ติมุจาว่าจะจุเลยโอเครับของครับอืมคลิปมันอยู่มุมบนขวามือนะตรงนี้เป็นทิศนะครับแล้วก็บอกเวลานะท่านผู้ชมนะด้านบนนะครับนี่อากาศหนาวนะครับอ่า enter the house open the door โอเคได้เลยนะครับอ่าเข้าไปเปิดประตูเข้าไปในบ้านนะท่านผู้ชมนะเกิดตรึงเปิดหน่อยละกันเอาว่ะเอาว่ะ tap continue เฮ้ยเข้ามาในบ้านแล้วมีอะไรหรือเปล่าเนี่ยในนี้เปียงเปียงเปียงนูเนวัตเนื้อในทานเนื้อสักวันอ๋อเก็บของนะครับเข้ามาหาของ
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง แอดไลน์ at Richman Shop หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย Richman Shop ว้าว
โอเคแล้วทำไมไม่อยู่ในบ้านถามก่อนอ่านี่เห็นไหมหาของเสร็จแล้วโอเคออกไปนอกบ้านครับทีนี้อ่านี่อะไรอ๋อลากอาหารมาใส่ตัวโอเคอ๋อลากอาหารใส่ตัวเป็นการกินนะคนดูนะลากน้ำลากอาหารใส่ตัวมันจะมีเกล็ดอาหารเกล็ดน้ำเกล็ดยงเกล็ดยาโอเครักษาบาดแผลบายกา easy ไม่ยากไม่ยากคนดูเฮ้ยอะไรอะ open หน่อยดิ got it อ๋อหมวกโอเคเอาหมวกมาใส่อ๋อกันหนาวขอบคุณครับพี่อันนี้เป็นบ้านนะครับมานอนตรงนี้สินะโอเคมันให้ผมนอนนะครับ come to bed อ๋อโอเค sleep start ไป let's go นอนนอนตอนนี้จะตื่นตอนไหนถามก่อนเว้ย โอเค ไหน ไปตรงไหนต่อครับ Get out the house โอเค ออกจากนอกบ้านสินะ Come on man เอาไปฝั่งนี้ฝั่งนี้ ไม่งั้นไปผิดทาง โคตรึงโคตรึง ให้ไปตรงไหนต่อครับพี่บอกมาได้เลยนะครับ โอเคแถบตรงนี้ ว้าวออกมาด้านนอกแล้วนะคนดูนะ เอาว่ะขอแคปภาพเก็บไว้ก่อน <laughs> บูไปเลยดีครับพี่ ไปลุยตรงไหนดีครับพี่มันบอกว่า move forward โอเค อ๋อธนู แค่หันหน้าไปมันก็เก็บให้นี่ว่ะคนดูตึงเปรี้ยเลยนะอย่างนี้ ตึงเปรี้ยโคตรึงโคตรึงธนูโอเค drop ธนูมาใส่นี่ไงใส่ อ๋อยิงกระต่ายอ้าวอย่างนี้ต้องเยี่ยวไม่ใช่นะคนละยิงอ้าวแตก ตายแล้วหรอ กระต่ายง่ายเกินไปไหมมันกระต่าย ไปหิวเนื้อ เก็บลูกธนูเข้ามาเหมือนเดิมได้ด้วยนะท่านผู้ชมนะ ไป โอ้นี่ pickaxe Find the icon in อ่า navigator เหรอโอเคให้มองหาไอคอน navigator แล้วก็ไปตามนั้น เห็นไหมนี่เห็นไหมมันจะมีขึ้นนะครับตรงมุมบนนะท่านผู้ชมนะ เออแล้วก็เดินไปตามนั้นเลยนะครับ ตามจุดมันนะ โอ้มันจะไกลเกินไปไหมอ่ะพี่ โอ้ไกลอยู่นะ อันนี้เป็นป้ายโฆษณาอะไรก็ไม่รู้ ไปวิ่งครับโอ้เอาอาหารอยู่มุมบนซ้ายมือนะแถบอาหารเนี่ยมันลดแล้วเนี่ย เฮ้ยเจอนกด้วย เก็บไม้สักหน่อย ดูไม้ เฮ้ย เก็บเก็บอย่าไหนเห็นอะไรตามทางเก็บไปก่อน อืมตรงนี้มันให้ไปตามทางนี้นะผมไม่รู้ให้มันให้ไปไหนเนี่ย โอเค มาถูกทางหรือเปล่าเนี่ยพี่ <laughs> พี่มั่วหรือเปล่าเนี่ยเออนี่ไงนี่ไงมันให้เข้าไปในนี้โอเค game save อ๋อเป็นจุด save เกมเหรอ เปิดได้ไหมเนี่ย ไม่เปิดไม่ได้วะ อ๋อให้ไปฝั่งนี้สินะโอเค อะไรหินโอเคเก็บหินหน่อยเก็บไปทำไม <laughs> เก็บทำไมก่อน โอเค game save อีกแล้ว อ่ามันบอกว่า collect battery เอาไปเก็บแบตเตอรี่สินะอืมมันให้ไปเก็บแบตเตอรี่นะครับท่านผู้ชมนะเออแบตเตอรี่มันอยู่ไหนเนาะทีนี้เนาะ หาดูก่อนดิอ๋อนี่หรือเปล่าแบตเตอรี่ไม่ใช่ แบตเตอรี่อยู่ตรงไหนล่ะทีนี้ ดูซิอ๋อโอเคนี่ตามหมอตาม navigator ไปมันมีบอกอยู่นี่นี่นี่ฝั่งนี้ นี่มันจะมีแบบเหลืองๆบอกมุมบนนะฮะท่านผู้ชมนะ คน อย่างฉันมันอาจไม่ใช่ผู้ชายในฝัน มันอาจไม่มีอะไรเลิศเลยโอ้ยอะไรวะบลูเบอรี่เอาได้อร่อยนะเนี่ยทำไมมันเกิดในหน้าหนาว มันหนาวเกินไปมันขึ้นเหรอวะ ไปเทียบกับใคร ไม่ได้ ไป โอ้พี่ก็วิ่งมาไกลโพด เปลี่ยนเป็นขวานละกัน โอ้โหแบตเตอรี่ไกลอยู่นะเนี่ยคนดูดูกระเป๋าแล้วสิ กินบลูเบอรี่ เฮ้ยเหมือนกูเห็นอะไรสักอย่างเฮ้ย มาดิ อืม อืม อ้าว มากัดแล้วก็วิ่งหนีเหรอไอ้หนุ่ม เฮ้ยมันมากัดแล้วมันก็วิ่งหนีทำไมอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล็งดีๆกัน อืมมากัดแล้วก็วิ่งหนีทำไมตายไปดิ <laughs> อย่าอย่า อย่ามามาแจกของมันแจกของอย่างนี้แล้วกิจกรรมแจกของนั่นเนี่ยคนดูดูทรงเนี่ย เฮ้ย นี่อะไรโอ้แบตเตอรี่หรือเปล่าไม่ใช่หินนี่ฮะ <laughs> นึกว่าแบตเตอรี่เดรฮิก เป็นไปก่อนครับ ปุ๊บว้าวจุ๊บเมงมีอะไร ไปฝั่งนู้นดูฮะ เอ๊ะ ได้ยินเสียงอะไรแถวนี้คนดู อะไรครับ โคตรึงโคตรึง แบตเตอรี่ผมว่ามันน่าจะอยู่แถวนี้แล้วนะเฮ้ยอะไรอ่ะ อู้ดอกธนู นี่หรือเปล่านี่ใช่แบตเตอรี่ไหมหรือว่าหินเฉยๆโอเคหินเฉยๆ อ่าต้องไปฝั่งนู้นนะเหลืออีกสองอันนะแบตเตอรี่เราเก็บไปแล้วอันหนึ่งอู้กระต่ายอย่างเยอะเลยแถวนี้ เฮ้ยมีบลูเบอรี่ด้วยแถวนี้ เก็บบลูเบอรี่ดีกว่า ที่จริงกระต่ายนะมันต้องใช้นั่นก็ได้นะใช้อันนี้ฟันเนาะนี่เป็นไงล่ะ เจ้ากูไม่น่าวิ่งตามทันแล้วนะอย่างงี้ มามาเสียเวลา เราจะไปหาอ่าเก็บแบตเตอรี่นะครับท่านผู้ชมนะเพื่อเปิดพื้นที่ใหม่นะครับ โอเค บากะเยโร่ ไป ดูก่อนซิอยู่แถวไหนได้ อืมนี่เด็กหนึ่งทีนี่เป็นไงล่ะหนีไม่ทันอ้าวทำไมมันร้องอย่างนั้นล่ะกระต่ายมันร้องงั้นเหรอแบะงงเลยกู งงดีงงแดกยิงไม่โดนตะโกนแต่ง โคตรึงอ่ะคนดูตอนนี้เราหาแบตเตอรี่นะครับจะครบสามอันแล้วนะหาแวะหาแบตเตอรี่เฉยโอเคสองอันสวยครับพี่สวยครับพี่โอ้ธนูธนูเยอะเลยเก็บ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 สวยครับจะมืดแล้วเนี่ย ต้องรีบต้องรีบ เห็นแบตเตอรี่มันอยู่ในนี้เหรอ โอเคอันนี้โน้ต อ่าแบตเตอรี่น่าอยู่ฝั่งนี้นะผมคิดว่า ไอ้รถทหารว่ะโอ้โหรถยิงขีปนาวุธนิวเคลียร์ว่ะ ไอ้มันมาจอดอยู่อย่างนี้ล่ะ โอเค ดูดิมันไม่ใช่อันนี้มันรถรถขุดเจาะนี่ว่ะ ไปกลับไปคนดู โอเค I am hungry อ่ะเริ่มหิวแล้วครับเราก็ต้องลากพวกบลูเบอร์รี่อะไร
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง add ไลน์ at Richman Shop หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย Richman Shop ว้าว
มาให้ตัวเรากิน ทำไมมันเออ กินเข้าไปน้อง กินเยอะๆ กินให้หมด เอาน้ำมาใส่ให้มันหน่อย โอเค โอ้อร่อยจัดเลยไปลุย เดี๋ยวเราจะไปอ่าในส่วนของ ด้านนู้นนะนะท่านผู้ชมนะ มันจะมีรูปไอ้นี่เห็นไหมรูปไฟอยู่ รูปไฟฟ้าอยู่อ่ะเออเราต้องไปเอาแบตเตอรี่เข้าไปใส่นะมันบอกว่า insert to เอ่อ insert the battery into the transform ไอ้ transformer นะครับมันบอกว่าให้เอาเอาแบตเตอรี่ใส่เข้าไป ในส่วนของหม้อแปลงนะครับท่านผู้ชมนะ transformer แปลว่าหม้อแปลงนะครับท่านผู้ชมนะ เออ girl insert ก็แปลว่าอ่าใส่เข้าไปยัดเข้าไปอะไรเนี่ยเริ่มต้นนะฮะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ๋อกดวิ่งได้ด้วยอ๋อมีปุ่มกดวิ่งด้วยโอเค นี่ปุ่มกดวิ่งปุ่มขวามือนะท่านผู้ชมนะว่าแล้วเดินตั้งนาน โอเคนี่ฮ่าฮ่าฮ่า สโลปโอเคใส่เข้าไป exit อ๋อลากเข้าไปใส่หนึ่ง ต้องลากให้ตรงนะสอง สามโคตรึง เอาว่ะ ไหน Find the where cable อ๋อมันให้ใส่มันให้ทำการอ่าซ่อมสายเหรอ โอเคโอเค the cable Find the place where the cable is broken and fix it อ๋อให้มันซ่อมมันให้ซ่อมนะซ่อมสาย ไปหาจากไหนเนาะสายนี่เนาะ แบตเตอรี่โอเค intro เดี๋ยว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  มันต้องสำรวจก่อนแถวนี้นะครับคนดูนะไม่อยากเกินไปเกินความสามารถพี่โคกรอกนะน้องๆนะ มันเป็นภาษาอังกฤษหน่อยเราก็ต้องค่อยๆอ่านกันไปนะครับ ไหน ฟันได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ มันอยู่ตรงไหนแล้ว สายเคเบิลพี่อะ Insert the battery into the transformer but gate steel close I I glass power cable damage อ่าสายมันขาดนะครับท่านผู้ชมนะ เอ่อ somewhere นะครับ ที่ไหนสักที่ให้คุณคุณต้องการไปเช็คในส่วนของสายแล้วก็ทำการซ่อมมันซะโอเคได้เลย ตรงไหนเนาะสายเนาะพี่อยู่ตรงไหนเนาะให้ตรงนี้เข้าไม่ได้คนดูนะ นี่หรือเปล่าวะสายมันใช่ไหม อันนี้มันเป็นสายมันหรือเปล่าวะ เราเดินไปดูก่อนนะครับ โอ้ไกลอยู่นะเนี่ยลูกพี่ ไฟมันส่งมาจากตรงไหน โอเคนี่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  เดินตามสายมันไปเรื่อยๆฮะ จะกระชัยสายมันไม่ดูนี่นะ โอเคมันไปสายไปด้านหน้านะคนดูนะ ใช่เหรอวะ ว่าผิดทางอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่สายอยู่นี่โอเคนี่ เออเจอแล้วนี่เคเบิลนะสายส่งไฟนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้มันมีปัญหาอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องทำการซ่อมมันก่อนนะครับ จะซ่อมยังไงเนาะ slope อ๋อลากสายโอเคสายแดงต่อกับสายแดง line neutral สายน้ำเงินต่อสายสีน้ำเงินสีเขียวต่อสีเขียวโอเคตึงเปรี้ย เย่มึงไม่หาอะไรมาพันหน่อยเหรอ เก็บของก่อนตรงนี้มีของให้เก็บว่ะเกิดเรื่องไป ไปจุดนั้นครับโอเค got it เจ้าจิบูจอมืดแล้วนะเนี่ยคนดูเริ่มมืดแล้วนะ กระเป๋ามีไหมมีไฟฉายไหมไม่มีคบเพลิงไม่ได้ทำคบเพลิงมาไว้นะครับ วู้กระโดด โอเคตรงนี้มีปุ่มอยู่ไปกดปุ่มเปิดกัน ฮ่าฮ่า ว้าวมีของให้เข้าไปโดแล้วคนดูโอ้ยมันมืดจังเลยวะ <laughs> เกมมันโคตรมืดนะคนดูแต่ผมมองเห็นนะครับเพราะว่า อ๋อโทรศัพท์ผมมันตึงมันตัวตึงนะครับมีโหมด โหมดเพิ่มแสงอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะตายแล้วเริ่มแข็งนะท่านผู้ชมนะตอนกลางคืน checkpoint กด yes อ่าเข้าไป checkpoint ก่อน Tap to continue โอ้เข้ามาข้างในแล้ว โอ้ไม่หนาวแล้วข้างนอกแม่งหนาวจัดเลยตอนกลางคืนนะคนดูนะ เข้าไปข้างในโอ้ดีดูของสักหน่อย เออทำไมมันเริ่มหนาวหนาววะไอ้ที่นี่รูปใครเนี่ย ไอ้คุ้นคุ้นว่ะ ผู้นำรัสเซียเปล่าวะ คุ้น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  ชัวร์เลยเนี่ย ผู้นำโซเวียตนะเมื่อกี้เนี่ย โอเค ธงโซเวียตนะนี่ จำผมจำชื่อไม่ได้นะ เอาเชี่ยไม่ตกใจนึกว่าอะไร หาของสักหน่อย โอเค very good โอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของเจ้าตัวเกมว่า WinterCraft Survival Forest นะฮะท่านผู้ชมนะเออไปโหลดกันมาได้นะครับท่านผู้ชมนะมีให้เล่นทั้ง iOS แล้วก็ Android เปิด store ไทยไปที่เรียบร้อยแล้วครับลิงก์โหลดอยู่ในล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะใครที่อยากจะโหลดมาเล่นหรือว่าโหลดมาลองนะครับก็ไปโหลดกันมาได้นะครับอืมก็นะฮะประมาณนี้นะครับก็ขอขอบคุณเครดิตนะครับของอ่าจากคุณเจมอินดี้ด้วยนะท่านผู้ชมนะเออก็ เขาเอามาโพสต์เนาะผมก็เออเห็นพอดีนะครับก็เลยอ่ะลองโหลดมาเล่นดูนะครับท่านผู้ชมนะก็ไป subscribe คุณเจมอินดี้ได้นะครับท่านผู้ชมนะอืมส่วนการนะครับการหาเว็บเติมเกมดีๆมันจะเป็น อาร์ วี พับ จี Mobile Genshin Impact Free Fire และ Diablo Immortal Overwatch สอง Roblox ไปเติมกันได้ที่เว็บ Richman Shop นะเติมถูกเติมดีเติมไวเติม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงการันตีผู้ใช้งานมาแล้วที่จะถึง สามแสน คนโดยเฉพาะเจ้าตัวเกม Valorant นะท่านผู้ชมนะเติมถูกกว่าปกติแน่นอน ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้นะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็มีเกมอื่นให้เติมนะครับอย่างเช่นเจ้าตัวเกมเอ่อ Roblox นะ Roblox ก็มี Roblox Gift Card ให้เลือกเติมด้วยนะครับแล้วก็เกมอื่นอย่างเช่นในส่วนของเจ้าตัวเกม Ace Racer นะเออถูกกว่าปกตินะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็เติมมาก็ได้โบนัสด้วยสำหรับเจ้าตัวเกม Ace Racer นะครับไปเติมกันได้ที่เว็บ Richman Shop เว็บเติมเกมราคาถูกครับลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนี้นะฮะสำหรับวันนี้วิโคตัวไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกับวิโค Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าเคอตรึงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ดาเด้อหนุ่มเด้อ
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง add ไลน์ at Richman Shop หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย Richman Shop ว้าว